พี่น้อง ออกมาเช็คดูสวนน่ะนะจ้ะความเรียบร้อย ดูเรียบร้อยแล้วล่ะจ้ะแต่ว่าพอดีมันสวยดีก็เลยจะมาถ่ายให้ทุกคนดู ช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะถ่ายถ่ายฤดูใบไม้ร่วงหลังบ้านเรา ให้ดูพี่น้องจ๋า อันนั้นต้นเชอรี่ของเราเปลี่ยนสี ใบเขาเพิ่งเปลี่ยนแล้วค่ะเขาจะร่วงทีหลัง นี่จ้ะต้นเชอรี่แล้วต้นพลัมร่วงไปหมดแล้วแล้วก็ต้น ต้นแพรก็ร่วงหมดแล้วจ้ะแอปเปิลก็เริ่มร่วงแล้วพี่น้องจ๋า เห็นบ่แพร เขาเตรียมเขาหนาหนาวเขาก็จะบ่มีใบแบบนี้ละจ้ะเห็นบ่พี่น้อง แล้วทีนี้นะใบไม้ฝั่งนั้นนะสวยสวย มันเปลี่ยนสีเวลาทรายล้างถ้วยทำอาหารอยู่ในครัว โอ้ยสะอ่อนหลายพี่น้อง แล้วมันก็จะร่วงลงมา เราทรายก็จะกวาดเข้าไปเป็นปุ๋ยมุมนั่นพี่น้องจ๋า สวยเนาะ สวยมากๆเลย สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะหวังว่าทุกคนจะสบายดีพี่น้อง พับแขนเสื้อขึ้นเพราะว่า เสื้อตัวนี้มันแขนยาว เวลาเราทำอาหารหรืออะไรมันมันเปื้อนนะพี่น้องมันจะอันนั้นมันจะเปียก ช่วงนี้ ใกล้จะเดินทางกลับไทยเราแล้วใกล้แล้วจ้ะพี่น้องคะ ก็จะไม่มีวิดีโออะไรมากก็คือหมายถึงว่าไม่ได้ไปไหนนะนะไม่ค่อยได้ไปไหน แบบสบายๆนะพี่น้องค่ะคือ บางคนอาจจะคือ อาจจะไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่าสำหรับซ่าเนี่ยพี่น้อง ต้องเหมือนกับพักผ่อนก่อนที่จะก่อนที่จะเดินทางใช่ไหมนะ คือไม่ไม่ค่อย ไอ้สองสามสี่วันนี้ สี่ห้าวันก่อนเดินทางนี้ไม่อยากไปไหนนะนะจากพี่น้องเพราะว่าเหมือนกับพักผ่อนก่อนที่จะเดินทางแต่ว่าก็ไม่ได้พักหรอกจ้ะคือคือต้องเคลียร์บ้านส่วนใหญ่เนี่ยเคลียร์ เคลียร์บ้านเคลียร์เคลียร์ของต่างๆนะพี่น้องคะเคลียร์บ้านก็คือทำความสะอาดบ้าน เตรียมกระเป๋านู่นนี่นั่นนะสินะพี่น้อง แล้วก็นี่เห็นบ่ที่เราไปเก็บมาทรายทำไปเสร็จไปแล้วมันได้สองถัง เสร็จไปแล้วหนึ่งถังอันเหลือเหลืออีกหนึ่งถังพี่น้องคะแอปเปิล ที่ทรายไปเก็บนั่นนะจากที่ว่ายูฟาร์มเนี่ยพี่น้องคะอร่อยมากเลยเนาะ อร่อยเขาอมเปรี้ยวอมหวานพี่น้องไส้จะปาดสู้กินแต่ว่าเสียที่เปลือกมันหนา เสียที่เปลือกหนาแต่ว่า รสชาตินี่ดีมากๆเลยไม่ได้หวานแบบมากแล้วก็ไม่ได้เปรี้ยวมากนะอมเปรี้ยวอมหวานพี่น้อง แล้วเอามากินมานี่ ใส่จะเคลียร์ เอาทำอันนั้น เอาปาดไว้ รอทำเอาไว้ทำเป็นไส้ขนมเหมือนไหมพี่น้อง ทำเป็นไส้ขนม กับทำเป็นซอสแอปเปิล รสชาติเขาดีนะจ๊ะคือ ไม่ต้องใส่น้ำตาลเลย นะจ๊ะเวลาเอาเป็นไส้ขนมนั้นมันพอดีเพราะว่ามันมันอมเปรี้ยวอมหวานเห็นไหมแบบพอดีพอดีเพราะว่าไส้เห็ดซอส ไปได้สองหม้อแล้วจ้ะเพราะว่าหนึ่งถังนั้นได้ได้เยอะแล้วเพราะว่าไส้เห็ดเมื่อคืนเนาะจ้ะทำเมื่อคืนนี้ นี่แหละ ทำนี้เสร็จก็คือเสร็จนั่นแหละจ้ะแล้วก็แต่งกระเป๋านี่ขึ้นไอ เริ่มเอาของออกมาแล้ว ปาดเปลือกมันออก เริ่มเอาของออกมา กองไว้เนาะจ้ะ <laughs> ว่าจะเอาอะไรบ้างสินะเสื้อผ้าจะไม่ได้เอาไปเยอะหรอกส่วนใหญ่ก็จะเป็น ขนมไปฝากลูกหลานนี่แหละจ้ะพี่น้องคะของฝาก นู่นนี่นั่นแหละจ้ะพี่น้อง นี่ โอ้ยแบบ อร่อยไปเก็บมากนะพี่น้องคะถ้าถ้าทรายไม่เดินทางนะทรายก็จะเก็บไว้แบบว่านานไว้กินเรื่อยๆนะจ๊ะแต่ว่านี่ทรายจะเดินทาง เอาไว้ไม่ได้จะต้องเคลียร์ออกก็คือ ทำเป็นไส้ขนมจ้ะ ทำเป็นไส้ขนมแล้วก็เอา ไว้ ทำเป็นแอปเปิลซอส ปาดแบบนี้นะจ๊ะแล้วก็ใส่ก็เอาใส่ในน้ำไว้นี่เป็นน้ำล้าง ลูกบางลูกที่เมลีเขาโยนแบบว่าแรงๆมันก็จะช้ำ ทีนี้ก็ปาดเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะจ๊ะ ปาดเป็นชิ้นแล้วก็เอา แช่แข็งไว้ นี่แหละจ้ะ อันไหนที่ทำเป็นซอสก็เอา เอาไปทำซอสเหมือนที่สายพาทำเลยจ้ะทำซอสนะทำง่ายทำซอสก็คือปาดเป็นชิ้นแบบนี้แหละแล้วเราก็เอาไปตุ๋น ไฟไออ่อนๆนะนะจะให้มันนิ่มให้มันนั่นแล้วเราก็บดเอาส้อมบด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  หรือไม่เรากวนหมายถึงว่าตอนที่เราคนเรากวนนะมันกะอันนั้นมันก็ มันกะนั่นเองมันจะมันละเอียดเองมัน ทีนี้เราก็ชิมเอาถ้าเราอยากได้หวานอีกนิดนึงเราก็เพิ่มน้ำตาลถ้าไม่อยากหวานเพิ่มก็เอาแบบนี้ใช่พอดีเลยแบบนี้จากลูกของมันนี่จ้ะคืออมเปรี้ยวอมหวานพี่น้องเนาะ นั่นแหละจ้ะไม่มีวิดีโออะไรมากมายหรอกจ้ะก็มาทักทายกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาตามที่เขาไปตามที่เขาอยู่นั่นแหละจ้ะ แต่ก็เหมือนที่ว่าแหละจะเตรียมตัวไปไทยก็ ก่อนจะเดินทางสี่ห้าวันนี้ไม่ ไม่ไปไหนนะนะจะไม่ค่อยได้ไม่ค่อยไปไหนก็คือไปปกติเนี่ยแหละจ้ะไป ซื้อของมาไว้ให้ลูกพี่น้อง ซื้อของมาตุนไว้ของที่แบบว่าตุนได้นะหมายถึงที่มันเป็นของแห้งแล้วก็ทำอาหารบางอย่างไว้ให้ ให้ คุณสามีกับลูกแต่สามีบอกบ่ให้เฮ็ดนะจ๊ะเพราะว่าเขา เพราะว่าใช่ถามคือว่าจะทำแช่แข็งไว้เขาไม่เอาเขาก็ซื้อกินได้จ้ะเขาทำเป็นแล้วอาหารเมรีก็ทำได้ ซื้อกินได้ด้วยจ้ะคือแบบอาหารสำเร็จ <laughs> พ่อลูกก็เพิ่งจะกินแบบ มันชวนกันเนาะ fish and chips ไปสินะจ้ะ แล้วก็ อ่าพวก อะไรต่างๆ ไปร้านอาหารก็ได้จริงๆนะจ้ะพี่น้อง เหมือนที่ทรายว่าเนาะจ้ะไปไทยรอบนี้ไปไปคนเดียว ตอนแรกน่ะคือ plan พี่น้องเออเดี๋ยวจะเล่าสู่ฟัง เดี๋ยวคุณเดี๋ยวสงสัยเนาะแต่ว่าคนที่เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็เขาเพิ่นเพิ่นก็รู้แล้วจ้ะ plan ว่าจะไปด้วยกันคือให้ทรายไปก่อน ไปทำธุระของทรายนี่แหละให้เรียบร้อยแล้วพ่อกับลูกก็ตามไปในช่วงที่แบบว่า อ่า ลูกปิดโรงเรียนนะนะจ้ะทีนี้น่ะ แผนเปลี่ยนพี่น้องคะเพราะว่าตอนแรกนะคือว่าจะเอาลูกออกจากโรงเรียนก่อนแต่ว่ามัธยมแล้วก็ ก็เลยเออพ่อเขาเนี่ยคือแบบว่าก็เลยบอกว่าไม่ไปหรอกมันได้น้อยวันถ้าเอาลูกออกไปก่อนไม่ได้เนาะเอาออกไม่ได้พี่น้องเอาออกก่อนไม่ได้ แต่ก่อนเนี่ยอยู่อ่ะประถมเอาออกได้แต่ว่า อ่าเราก็ โดนปรับแต่ว่าอัน แต่ว่าอยู่ที่ มัธยมนี่ ไม่ค่อยอยากเอาออกเพราะว่าการเรียนน่ะนะจ๊ะเพราะว่ามัธยมมันมันเรียนแบบว่า สำคัญทึ่งทึ่งพ่อเพิ่นว่าถ้าเอาถ้าเอาออกไม่ได้นี่ เอาลูกออกจากโรงเรียนก่อนไม่ได้นี่มันมันไปได้หน่อยมือเพิ่นก็เลยเปลี่ยนใจนะพี่น้องเดี๋ยวค่อยไปช่วงปิดเทอมใหญ่นะนะจ๊ะอันนี้มันปิดเทอมมันปิดปิดเล็กเทอมน้อยนะแม่เพิ่นว่าเพิ่นจะตามไปตอนแรกนะ แต่ให้ทรายไปก่อนเนี่ยคือเป็นแผนที่เราวางไว้อยู่แล้วว่าทรายไปก่อนไปทำธุระอะไรให้เรียบร้อยนะจ๊ะ แล้วพ่อลูกตามไปก็ถึงพาเขาไปเที่ยว แต่นี่คือแผนเปลี่ยนไม่เป็นไรจ้ะพี่น้องคะ เนาะ บางอย่างมันก็ไม่ได้ได้ดังที่เราตั้งใจหรอกจ้ะไปได้น้อยวันเฉยๆพี่น้องคะก็เลยไม่ไปนะก็เลยเปลี่ยนใจพี่น้อง มันไม่คุ้มค่าในการเดินทางว่างั้นเถอะพี่น้องถ้าเราไปแล้วเราอยู่สักสี่อาทิตย์นั่นสิคุ้มค่าอยู่ แต่ว่าทรายเนี่ยอยู่นานเพราะว่าทรายไปก่อนนะนะจ๊ะเนาะ แล้วเราเออคือทรายกับเพื่อนกับของเราก็คือไม่ได้เปลี่ยนตั๋วอยู่แล้วก็คือ ทรายไปก่อนก็ตามแผนก็คือนั่นแหละจ้ะ เนาะพี่น้องเนาะ ก็ไปใช้เวลากับเอ่อครอบครัวที่ทางไทยด้วยนะนะจ๊ะ ดูแลพ่อ อ่า ไม่มีปัญหาแล้วทางนี้เพราะว่าคุณย่าก็ไม่อยู่แล้วนะนะจ๊ะแต่ก่อนนี้คือทรายจะต้องอยู่กับคุณย่าถ้า ถ้าคุณย่าอยู่ไปนานไม่ได้สินะพี่น้อง ตอนนี้ไม่มีปัญหาลูกสาวก็โตแล้ว พ่อเขาก็ดูแลได้เพราะว่าไม่ได้ดูแลยากเหมือนเพราะว่าไม่เหมือนตอนเด็กกันเนาะเขาเอิ่นพี่น้อง นี่แหละจ้าโอ้ยทุกคนค่ะไทยก็จะทำไปเรื่อยๆนี่แหละวันนี้ภารกิจวันนี้ก็นี่แหละจ้าเลยมาทักทายเนาะ มาทักทายมาคุย เล่นๆตื่นเต้นที่จะได้ไปไทยจ้ะแต่ว่าถ้า ลูกสาลูกกับสามีไปนั่งยิ่งจะตื่นเต้นไปใหญ่นะจ๊ะเนาะแต่ไม่เป็นไร ก็เปลี่ยนบรรยากาศไปอีกแบบจ้ะ พอใหม่ก็เปลี่ยนบรรยากาศ พ่อลูก นี่ช่วยกันทำอาหาร <laughs> เมลี่เก่งมากๆแล้วล่ะจ้ะหมายถึงว่าเขาทำเอง ทำเป็นนะนะจ๊ะหมายถึงว่าหลายๆอย่างในอาหาร basic แต่ถ้าอาหารแบบว่าที่เราอยากกินแบบว่าดีทั่วๆไปดีๆหน่อยก็ไปกินร้านอ่ะนะจ๊ะบ่ยากหรือบอกก็ซื้อมากินจ้ะคือแบบ เหมือนที่เขาคิดอยากมันเอ่อ fish and chips นี่ ก็ไปซื้อมากินก็บ่ยากนะคะ ร้านไทยยังสิไปก็ได้ แอปเปิลซอสพี่น้องนี่ได้แล้ว เรียบร้อยแล้วแล้วอีกตัวนี้อีกตัวหนึ่ง นี่ แต่ก็จะ เอาใส่อันนั้นจ้ะเอาใส่ในถุงแช่แข็งทีนี้ ส่วนพวกนี้ก็จะปาดแล้วก็เอาเป็นชิ้นแบบว่า สดๆนะนะจ้ะนี่เหลืออีกประมาณนี้แหละเดี๋ยวก็เสร็จละเราก็แช่แข็งไว้เป็นเป็นไส้เอ่อขนมเหมือนไหมจ้ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวทำต่อก่อนเดี๋ยวทุกคนจะเบื่อแต่ว่ามาคุยกันเฉยๆนะจ๊ะ มามาทักทายมาคุยกัน ก็จะทำต่อไปเรื่อยๆจ้ะ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว อันนี้ก็คือแบบถ้ามันเปลือกบางนี่จะจะเลิศมากเลยแต่ว่ามันไม่เป็นไรเพราะมันเป็นลักษณะคล้ายๆว่ามันกับมันกับมันกลายพันธุ์เนาะจ้ะ ปกติแล้วเป็นแอปเปิลกินเหรอใช่ไหมเป็น eating apple แล้วคนกินแล้วเขาโยน ลูกโอ้โยนมันทิ้งอย่างสิแล้วมันเกิดเนาะจ้ะทีนี้มันเกิดอยู่ ติดอะไรนะเขาเรียกว่าติดรั้วอย่างสินะเขาก็เก็บไว้เป็นรั้วอย่างสินะพี่น้องจ้า ทีนี้เนี่ยเราก็ชิมนี่รสชาติมันดีนะสิเราก็เลย เก็บมา นี่ปีไหนปีไหนมันก็เกิดแต่ไซไม่ได้ไปเก็บนะแต่ว่าเดินผ่านเนาะปีที่แล้วปีปีไหนๆนะไซก็เก็บกินอยู่แต่ไม่ได้ไปเก็บมาเป็นถังแบบนี้พี่น้องถ้าเราไม่ไปเก็บก็คือมันก็จะร่วงทิ้งตามพื้นแต่ว่าไอเอาตามที่สะดวกตามที่มีเวลาเนาะ ทุกปีไซก็เก็บมาจากบ้านคุณลุงจังสิมันก็เลยไม่ได้ไปเก็บที่นี่ ที่นี่เนี่ยเก็บกินเฉพาะตอนที่เรา เดินผ่านเนี่ยนะพี่น้อง ปีนี้เนี่ยมีโอกาสเพราะว่าไม่ได้ไปทำงานบ้านคุณลุงแล้วเราก็ไปอันนั้น ไปเก็บที่ฟาร์มนะพี่น้องค่ะเอามาทำ ถนอมอาหารไว้ เวลาโบ โบมีแอปเปิลนะนะจ๊ะน้ำเวลาที่ไม่ใช่ฤดูของแอปเปิลก็จะแบบว่าเอาออกมาทำ ขนมให้พ่อใหม่กินเขาชอบไมลี่ก็ชอบค่ะไมลี่เขาชอบ apple crumble มากกว่า rhubarb นะคะ rhubarb ไมลี่โบโบกินเลยแหละ แต่ว่าคุณยากับไมเคิลเนี่ยเขาจะชอบพวกทุกอย่างที่เป็น crumble จาก rhubarb จากแอปเปิลหรือจากผลไม้ร่วมนะพี่น้องเอาไปแล้วจ้ะวิดีโอนี่ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วทักทายบ๊ายบายจ้ะ